วันที่ สิบเจ็ด เมษายน ทำอย่างไร ให้มีความเป็นตัวของตัวเอง เมื่อลูกปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดได้มากเท่าไร ลูกจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก ซึ่งความเป็นตัวของตัวเองถือเป็นมงคลข้อหก ในมงคล สามสิบแปด ประการ ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้ การเป็นตัวของตัวเองเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะถ้าคนไม่เข้าใจว่าชีวิตควรเป็นอย่างไรแล้ว คนไม่มีทางที่จะเป็นตัวของตัวเองได้ ชีวิตควรเป็นอย่างไร ลูกตอบพ่อได้ไหม พ่อให้ลูกคิดห้านาทีอะ ไม่รู้ว่าลูกได้คำตอบที่ถูกหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าถ้าลูกอ่านบันทึกของพ่อมาโดยตลอด ลูกจะค้นหาคำตอบที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ว่า คำตอบคืออะไร จริงๆแล้วชีวิตควรเป็นอย่างไร มีความหมายว่าชีวิตควรดำเนินไปแบบไหน และแบบไหนก็คือทางที่ลูกต้องเดิน คือทางที่มีหน้าตาอย่างไรนั่นเอง ทางที่พ่อหมายถึงหนีไม่พ้นทางเดียว ขอให้ลูกจงจำให้ขึ้นใจ ว่าทางที่ควรเดินไปในชีวิตของลูก ก็คือหนทางอันประเสริฐ หรือมรรคมีองค์แปด สรุปว่าชีวิตควรเป็นอย่างไร ก็คือชีวิตควรเดินทางไปด้วยการมีมรรคเป็นเครื่องมือในการเดินทาง เมื่อเดินทางไปด้วยมรรคแปดข้อ ตามที่พ่อสอนบอกลูกไป ชีวิตก็จะถึงปลายทาง เป็นปลายทางของความสำเร็จ บนเส้นทางสู่ความสำเร็จด้วยมรรคแปดข้อ ลูกจะพบความเป็นตัวของตัวเอง อันเป็นมงคลชีวิต ชีวิตของลูกจะเกิดอิสระ มีเสรีภาพ ลูกจะพบว่าตัวเอง เป็นผู้สร้างความสำเร็จให้กับตัวของลูกเอง ด้วยลูกใช้มรรคเป็นเครื่องมือ สร้างให้ลูกเกิดกิจกรรม เกิดวิธีคิด เกิดการตรึกตรองตามมรรคข้อต่างๆ ผลลัพธ์ย่อมเกิดเป็นความสำเร็จแน่นอน การเดินทางไปด้วยมรรคแปด ทำให้ลูกไม่อยู่ในอาการเหงา ลูกจะพบว่ามีใครบางคนที่สิงซ่อนอยู่ในตัวของลูกตลอดเวลา และมันเริ่มเผยโฉมให้ลูกได้เห็น แบบที่ลูกไม่ได้เห็นมันด้วยตาทั้งสอง แต่ใจลูกสัมผัสได้ว่า มีบางสิ่งซ่อนอยู่ในตัวของลูกจริง คอยช่วยเหลือลูก บางสิ่งนี้ คือจิตของลูกเอง มันซ่อนอยู่ในตัวลูก ตรงที่ว่างและความเงียบ เมื่อลูกเดินในเส้นทางชีวิตด้วยการใช้มรรคเป็นเครื่องมือ จิตจะเผยโฉมให้ลูกได้เห็นด้วยใจ ลูกจะเชื่อว่ามีจิตซ่อนอยู่ในตัวลูกจริง การเดินทางด้วยมรรคทำให้ลูกเจอเพื่อนแท้หรือว่าจิต ที่ต่อมามันจะกลายมาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของลูก เสมือนกับว่ามันกลายมาเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวให้กับลูก ลูกจึงอยู่ในอาการที่ทำอะไรก็ถูกไปเสียทั้งหมด เพราะจิตบอกเรื่องที่ควรทำให้กับลูกตลอดเวลา จิตที่พ่อว่าก็คือบ่อเกิดของปัญญา เมื่อลูกเจอจิต ลูกก็จะเจอปัญญา ลูกจึงเข้าใจแบบร้องอ๋อ ว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนให้ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน จะไม่มีที่พึ่งใดที่ดีกว่าตัวเอง เมื่อลูกพึ่งตนเองได้ ลูกก็จะมีความเป็นตัวของตัวเอง ลูกจะไม่อยู่ในสถานการณ์ที่ยืมจมูกคนอื่นหายใจ ทำให้ลูกต้องอยู่ในอาการเกรงอกเกรงใจคนแบบไร้สาระ ที่ทำให้ลูกเป็นตัวของตัวเองไม่ได้ เมื่อลูกเป็นตัวของตัวเองไม่ได้ ชีวิตของลูกก็ไม่เป็นมงคล ทำอะไรย่อมไม่เจริญ จงหมั่นทบทวนเรื่องการเดินชีวิตของลูกด้วยการใช้มรรคแปดข้อ เป็นเครื่องมือให้ดีๆนะ เพราะมันเป็นทางเดียวที่จะทำให้ลูกมีความเป็นตัวของตัวเองที่เป็นธรรมชาติสูงสุด ไม่ใช่มีความเป็นตัวของตัวเองแบบฝืนบังคับจิตใจของตัวเองให้เป็นตัวของตัวเอง ความเป็นตัวของตัวเองแบบนั้นไม่ได้ทำให้ชีวิตเจริญ ชีวิตจะเดินเข้ารกเข้าพงทันที และสร้างเรื่องเดือดร้อนวุ่นวายให้เกิดขึ้นกับชีวิตของลูกได้แบบที่ลูกคาดไม่ถึง เพราะสาเหตุที่แท้จริงก็คือ ลูกยังไม่ได้เดินชีวิตด้วยการใช้มรรคเป็นเครื่องมือนั่นเอง ความเป็นตัวของตัวเองจึงเกิดขึ้นไม่ได้